แบบ ทั้งเรื่องแบบการใช้ชีวิต สอนให้เรารู้จักเก็บเงินอะไรเงี้ย
อื
เคย
ม
ไปซื้อของแบรนด์เนมหนึ่งครั้งใช่ไหมครับวันนั้น ราคา90,000 บาท
อืม
พี่ไม่ได้แกบอกว่า มีเงินเท่าไหร่จะซื้อแบบนี้ถ้าเราจะซื้อของชิ้นนี้อะเราต้องมีเงิน มากกว่านี้อย่างถ้าจะซื้อของ90,000เราต้องมีเงิน900,000ถึงจะซื้อของชิ้นนี้ได้แกสอนแบบนี้ครับ ดีมาก สอนให้รู้จักเก็บเงิน แต่ว่าคนอื่นอ่ะอาจจะไม่กล้าเล่นกับแกนะฟอร์ดอ่ะจะกล้าเล่นเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าแบบถ้าเรา ก็มีกลัวบ้างแต่แบบถ้าเราไม่กล้าเล่นกับแกเลยอ่ะเราก็แบบจะเกรง ฟอร์ดก็จะแหย่แหย่แกแบบนี้แหละ แหย่ด้วยคำพูดอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ได้เอาอย่างอื่นแหย่นะอย่าไปคิดลึกนะครับทุกคน พี่ก๊อฟมาพี่ก๊อฟมาพูดเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟไปฟ้องพี่แพรรี่
<laughs> อืม
พี่เสด็จเองจบเวอร์เสด็จลงจันทร์ไหมครับ ใช่คนที่เดินตามองค์หญิงไหม ใครครับพี่ก๊อฟเหรอครับไม่ใช่ครับ พี่ก๊อฟเป็นช่างแต่งหน้าองค์หญิงแพรรี่ครับผม เจอกัน21โอเคครับเจอกัน21ครับพี่ก๊อฟฟอร์ดชุดน่ารักเฮ้ยใส่ชุดนี้ไปหาพี่แพรรี่ดีไหม องค์หญิงแคมารูน องค์หญิงแคมารูนที่ไหนเราพี่ก๊อฟ บ้า มีแต่องค์หญิงแพรรี่ องค์หญิงอารูแบะ แกแบบเก่ง เก่งมากเลยนะทุกคนแบบ ทั้งเรื่องแบบการใช้ชีวิต สอนให้เรารู้จักเก็บเงินอะไรเงี้ย เคยไปซื้อของแบรนด์เนมหนึ่งครั้งใช่ไหมครับวันนั้น ราคา90,000 บาท พี่ไม่ได้แกบอกว่า มีเงินเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ FC คุณแพรแล้วก็ครูฟอร์ดนะคะ ฟังแล้วชื่นใจเนาะ คุณแพรนะคะ เหมือนเรายังฟังเนาะฟังแล้วเราเหมือนครูฟอร์ดพูดนะคะ คุณแพรพูดอะไรให้ข้อคิดที่ดีมากนะคะ นี่แหละเขาเรียกว่า ชื่นชมจากใจเนาะน่ารักอะค่ะ น่ารักมากๆ น่ารักมากเลยคุณ แฟนคุณแพร นะคะ <laughs> นี่แหละเขาเรียกว่าชื่นชมจากใจเนาะ ดูยังไงดูไปก็ยิ้มไปนะคะ รักก็คือรักนะคะชมก็ชมแบบตรงๆนะคะ คุณแพรก็มีอะไรนะคะที่ดีเหมือนคุณแพรพูดนั่นแหละ ที่มัดใจผู้ชายได้เพราะความดีได้ไหมเห็นไหมคุณแพรนะคะ คุณแพรพูดอยู่เสมอเนาะนี่แหละ น่ารักอะค่ะแม่แม่ FC มีความคิดและเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะเนาะ น่ารักมากๆชื่นใจนะคะ ทุกอย่างออกจากใจนะคะแม่แม่จ๋านะคะ ไม่เสีย
ว่า มีแต่องค์หญิงแพรรี่
องค์หญิงแพรรี่
องค์หญิงอารูแบะ แกแบบเก่ง เก่งมากเลยนะทุกคนแบบ ทั้งเรื่องแบบการใช้ชีวิต สอนให้เรารู้จักเก็บเงินอะไรเงี้ย เคยไปซื้อของแบรนด์เนมหนึ่งครั้งใช่ไหมครับวันนั้น ราคา 90,000 บาท พี่ไม่ได้แกบอกว่า มีเงินเท่าไหร่จะซื้อแบบนี้ถ้าเราจะซื้อของชิ้นนี้อะเราต้องมีเงิน มากกว่านี้อย่างถ้าจะซื้อของ90,000เราต้องมีเงิน900,000ถึงจะซื้อของชิ้นนี้ได้แกสอนแบบนี้ครับ ดีมาก สอนให้รู้จักเก็บเงิน แต่ว่าคนอื่นอ่ะอาจจะไม่กล้าเล่นกับแกนะฟอร์ดอ่ะจะกล้าเล่นเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าแบบถ้าเรา ก็มีกลัวบ้างแต่แบบถ้าเราไม่กล้าเล่นกับแกเลยอ่ะเราก็แบบจะเกรง ฟอร์ดก็จะแหย่แหย่แกแบบนี้แหละ แหย่ด้วยคำพูดอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ได้เอาอย่างอื่นแหย่นะอย่าไปคิดลึกนะครับทุกคน พี่ก๊อฟมาพี่ก๊อฟมาพูดเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟไปฟ้องพี่แพรรี่ <laughs> พี่เสด็จเองจบเว้ย เสด็จลงจันทร์ไหมครับ ใช่คนที่เดินตามองค์หญิงไหม ใครครับพี่ก๊อฟเหรอครับไม่ใช่ครับ พี่ก๊อฟเป็นช่างแต่งหน้าองค์หญิงแพรรี่ครับผม เจอกัน21โอเคครับเจอกัน21ครับพี่ก๊อฟฟอร์ดชุดน่ารักเฮ้ยใส่ชุดนี้ไปหาพี่แพรรี่ดีไหม องค์หญิงแคมารูน องค์หญิงแคมารูนที่ไหนเราพี่ก๊อฟ บ้า มีแต่องค์หญิงแพรรี่ องค์หญิงอารูแบะ แพรรี่ใหม่ๆอ่ะ ไปสมัยคบกันแรกๆอะ สมัยคบกันแรกๆอ่ะ นานแล้วตั้งแต่แบบปีที่แล้วแล้วมั้ง ไปนอนด้วยกัน ครั้งแรก ขอรับเป็นคนที่แบบ ฟอร์ดเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชินอ่ะที่แบบเวลาแกมาเจาะแจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ เขาก็นอน ก็เอาทุกคนคนมันเพิ่งรู้จักกันเนาะ
อ๋อ
มาเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ เสร็จปุ๊บเขาก็ ขอกอดอะไรอย่างเงี้ยนะมั้งตอนนั้น แล้วเขาก็เขินเขาไม่ได้เขากอด เสร็จปุ๊บเขาก็งอน งอนเสร็จปุ๊บหันหลังนอนหันหลังมาทางนี้ปุ๊บ เขาก็เดินออกไป ปุ้ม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  เดินแบบเหยียบข้อเท้าแรงๆเดินออกไปข้างนอกตุ้ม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  เขาทักแชทออกมา โอ้ยไม่ได้บอกหรอกไม่ได้ทักแชทเขาเดินออกไปเสร็จเขาบอกว่า เดี๋ยวไปเซเว่นก่อนนะ เสร็จปุ๊บเขาก็หลับครับ หลับเลย หลับไปเลยแล้วไม่รู้ว่าแกไปนอนที่อื่น แกไปนอนที่โรงแรม ที่เคยไปพักล่าสุดนี่แหละไปนอนที่นั่นแล้วคราวนี้ตื่นเช้ามาเขาก็แบบเฮ้ย พี่แพรรี่ไปไหนวะอะไรเงี้ย ก็ถาม ผู้จัดการเขา แล้วทีนี้พี่ชัยก็บอกว่าเนี่ยโรงแรมอ่ะทักมาบอกแล้วว่าพี่แพรรี่ออกไปนอนข้างนอกก็เลยแบบโล่งใจไปหนึ่งทีแค่นั้นแหละครับมีความงอน มันมีครั้งหนึ่งอ่ะที่ฟอร์ดเคยไปนอนกับพี่แพรรี่ใหม่ๆอ่ะ ไปสมัยคบกันแรกๆอ่ะ สมัยคบกันแรกๆอ่ะ นานแล้วตั้งแต่แบบปีที่แล้วแล้วมั้ง ไปนอนด้วยกัน ครั้งแรก
ความน่ารัก
ฟอร์ดเป็นคนที่แบบ ฟอร์ดเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชินอ่ะที่แบบเวลาแกมาเจาะแจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย